สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ตอนนี้ป้าอรก็อยู่นานะคะ อยู่นา บรรยากาศนะคะ เวลานี้ก็บ่ายโมงนะคะ บ่ายโมง ป้าก็เตรียมนะคะ เตรียมรดต้นมะละกอนะคะ มะละกอที่คุณ FC นะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ก็สั่งมาให้ป้าอรปลูกนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ มาดู นี่นะคะป้าอรปลูก วันนี้ป้าอรก็เตรียมที่จะมารดน้ำนะคะ นี่นะคะ ป้าอรรดน้ำนะคะ บ่ายโมง เมื่อวานนี้ป้าอรรดตอนเย็นนะคะ ก็รดเยอะนะคะ ดินก็ยังชุ่มอยู่นะคะ ยังชุ่มอยู่ ป้าอรก็คิดว่าฝนจะตกก็ไม่ตกเนาะ เดี๋ยวป้าอรก็จะเตรียมนะคะ เตรียมรดแล้วนะคะ บ่ายโมงแล้ว เดี๋ยวป้าอรก็ขออนุญาตนะคะ รดน้ำก่อนเนาะ แดดก็ไม่ค่อยจ้าเท่าไหร่นะคะ คุณ FC ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้นะคะ คุณ FC แดดไม่จ้า น้ำก็ไหลไม่แรงนะคะ ไหลไม่แรง เดี๋ยวป้าอรก็จะไปเอาน้ำอยู่ที่ปุ่มแดงนู่นนะคะ ที่ป้าอรรองรับเอาไว้นะคะ มารดนะคะ เดินรดนะคะ ต้นมะละกอ ที่ป้าอรปลูกไว้นะคะ นี่นะคะ ป้าอรก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปป้าอรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ ครึ้มแดดมากเลย ภาวนาให้ฝนตกนะคะ ภาวนาให้ฝนตก อันนี้ก็ต้นเงาะ โอ้ย ไม่ใช่ต้นเงาะนะคะ ต้นลำไยเนาะ ป้าอรก็พูดผิดนะคะ ขออภัยนะคะ คุณ FC ลำไย ต้นมะละกอ อันนี้ก็ต้นลำไยนะคะ ป้าอรก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ได้แต่ภาวนาให้ฝนตกนะคะ ดูท้องฟ้าค่ะคุณ FC อบอ้าวนะคะ แต่ไม่ตกนะคะ แต่ยังไม่ตก ภาวนาให้ตกแรงๆนะคะ สัก 2-3 วันซ้อนๆนะคะ ป้าอรก็จะได้มีน้ำเนาะ ดินก็จะได้ชุ่มชื่นนะคะ ต้นไม้ป้าอรก็จะได้ชุ่มฉ่ำนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะเดินตักน้ำนะคะ นี่นะคะ ตามร่องนะคะ รดต้นไม้นะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูฝรั่งป้าอร ต้นมะละกอ เดี๋ยวพามาดูใกล้ๆ ค่ะทุกคน ต้นมะละกอ ก็เป็นลูกแล้ว เดี๋ยวป้าก็จะไปหาฝุ่นนะคะ มากลบโคนนะคะ ฝุ่นขี้วัวเนาะ ขี้วัวขี้หมูนะคะ จะเอามาใส่โคนต้นมะละกอนะคะ เพราะว่ามะละกอป้าอรก็เริ่มเป็นลูกแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าอรเด็ดอันนี้ออกก่อนเนาะ เห็นอยู่ในช่อง YouTube นะคะ เขาบอกให้เด็ดออกเนาะ นี่ค่ะ คุณ FC เท่าที่ป้าอรเดินดูนะคะ ก็กำลังเป็นดอกเนาะ เป็นดอกออกผลนะคะ ก็หลายต้นอยู่นะคะ มะละกอนะคะ ที่ป้าอรปลูกนะคะ ที่ท่านผู้ใหญ่นะคะ ได้ส่งเม็ดนะคะ เม็ดพันธุ์นะคะ มาให้ป้าอรเพาะนะคะ ป้าอรก็เพาะแล้วก็ปลูกเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าออกผลแล้วนะคะ ออกลูกออกผลแล้ว ก็อีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานก็คงจะได้ตำมะละกอแล้ว นี่ค่ะ ก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ สวัสดีค่ะ